อ่าก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กันในเกมเศรษฐีก็อีเวนต์ใหม่มาก็เป็นอีเวนต์แจ็คพอต โอเคครับ คือประกาศมันเข้าเกมช้ามากจริงๆ ก็เลยต้องเข้ามาอ่านรายละเอียดในหน้าเว็บ Facebook นะครับ ก็ แจ็คพอตมีอะไรบ้างก็คือเนี่ย อันนี้คือแบบสิบเพชรนะครับ หรือกุญแจก็ ขั้นต่ำก็คือ หนึ่งหมื่น ทอง สูงสุดหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็เพชร หนึ่งพัน วัตถุดิบกิจกรรมก็ ก็คือเหรียญทอง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดง ก็คือเดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันทำอะไรได้บ้างส่วน ห้าสิบ เพชร ขั้นต่ำ ห้าหมื่น ทอง ถ้าสมมติ ห้าสิบ เพชร สุ่มได้ขั้นต่ำ ห้าหมื่น ทองเนี่ย คิดว่าคุ้มปะ ก็โอเค มีโอกาสได้ ห้าหมื่น ทอง ขั้นต่ำ ทองมากสุดถึง สามสิบ ล้าน เพชรมากสุดถึง สามพัน แล้วก็วัตถุดิบกิจกรรมก็มีเหรียญ ทอง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดง แล้วก็มีออฟแสงแห่งเกียรติยศก็เยอะอยู่นะ เบิ้ลยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ตาการ์ดนางฟ้า ตกการ์ดดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหนึ่งในสอง อันนี้ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ค่าผ่านทางคูณสองในสามเทิร์นเมื่อตกพื้นที่โอลิมปิก สร้างหลุมดำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่ม สองสี่แปด สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่ม สองสี่แปด เดี๋ยว ไอออฟแม่เหล็ก ห้าสิบ นี่มันเหมือนจะมีอยู่ในออฟสุ่มทั่วไปปะ ไอ อันสุดท้ายเนี่ยก็มาดู อีเวนต์พิเศษก็ อีเวนต์พิเศษก็จะมีล็อกอิน ก็คือล็อกอินรับการ์ดไอเจ็ดแผนที่ตัวป่วนสัปดาห์ที่สองก็มี หนึ่งใบได้ หนึ่งแสนทอง สามใบก็แพ็กการ์ดสุดฮิต S ถึง S บวก คือมันไม่น่าเอามาเป็น S ถึง S บวกเนาะ มันน่าจะเอามาเป็นแบบ S บวกไปเลยอะ แค่ S บวกยังแบบ โอกาสที่จะได้ตัวไม่ดีก็เยอะแล้วอะ แล้วแบบแบบมาเป็น S กับ S บวกเนี่ย ยิ่งลดโอกาสให้เราได้ตัวเดียวตัวละครดีๆมากไปอีก แล้วก็ห้าใบได้หนึ่งร้อยเพชร เจ็ดใบได้สามร้อยคิตตันนะครับ ก็มาดูแพ็กการ์ดสุดฮิต S ถึง S บวกนั่นแหละ มีลาวิอองโรส วาเลนเทีย ไวท์คอนสแตนติส ไวท์คอนสแตนติน เออ อ่านถูกสักที เทพีอุน ไวท์คีโอพาสตา ดาร์คล็อก เซเลนา ซากุระ แอเรียลที่ถูกปลุก ตัวดีๆก็ที่เรามองมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวที่พอใช้ได้ อ่ะ คำเตือน แล้วก็เหรียญทอง อ่านี่ที่มันเป็นจี้เครื่องรางว่าเอาไปฟิกกับอะไรก็ได้เหรียญ ส่วนเหรียญทองเนี่ยของดีๆเยอะมากเลย ปั่นคอนโด ปืนฟองสบู่ สุดยอดอุปกรณ์เขียนแบบบ้านลูกโป่ง เทมโปลีน อ่า อันนี้ใช้ได้ทั้งห้าอันที่เอาสามารถมาใช้ในเกมได้ค่อนข้างมาก ส่วนเหรียญเงินก็มีหมวก หมวกปีกของเฮอร์มิส แกนแม่เหล็กรีโมท ตุ๊กตาหมีกอบลิน อุปกรณ์เขียนแบบปลอมคริสตัล อ่า แล้วก็มีหมัดแมวเหมียวคริสตัล ซึ่งเราไม่ได้อยาก ไม่ได้ ไม่ได้อยากได้หมัดแมวเหมียวที่สุดเลย ถ้าได้อีเนี้ยมา ดูมันดูมีประโยชน์น้อยที่สุดแล้วอะในเหรียญเงินนะ แล้วก็เหรียญทองแดงก็เครื่องกำเนิดหลุมดำ ป้ายแดงยึดพื้นที่ ทองแดงนี่ ช้ำใจจริงๆอะ มีดีสุดที่เรามองนะ ได้ใช้ประโยชน์มากสุดคือเครื่องกำหนดหลุมดำกับ ป้ายแดงยึดพื้นที่ อ่า แล้วก็มีสุดยอดตั๋วทองด่วนพิเศษ แว่นแดง แว่น แว่นแดงของซากุระ แล้วก็สร้อยคอนักเดินทาง ส่วนการ์ดก็ โอ้ การ์ดทองแดงนี่น่าสนจังอ่ะ มี ดาร์คลาวิอองโรส เทพโอดินสุริยะ คู่หูยุนอาซากุระ แล้วก็ไวคีโอพาสตา แล้วก็ วาเลนไทน์จิ้งจอกสาวมาฮิโร่ ส่วนเงินก็จะมีลาวิอองโรส ดาร์กจิ้งจอกสาวมาฮิโร่ คู่หูซากุระ วาเลนไทน์จิ้งจอกสาว จิฮิโร่ เทพีสกูต ส่วนทองแดงก็ แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกันเนาะ ว่าใครจะได้อะไร ตัวละครก็มีตามนี้แหละ ปรับ buff ก็คือ ในตัวละครทองแดงนะครับ เอ้ยไม่ใช่เหรียญ ในตัวละครเหรียญทองอ่ะ ถ้าอัพเกรดสูงสุดก็จะได้ buff เพิ่มความสามารถมานะครับ ก็เมื่อถึงพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้บังคับย้ายฝั่งตรงข้ามไปที่แลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉัน โอ้โห เป็น buff ที่แบบดี ดีมากๆเลยอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดของอีตัวนั้นอะ อะไรนะ โคนี่การูด้าปะ แบบอื้อหือยังทำให้เราล้มละลายได้ แล้วอันนี้ตั้งแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันจะไม่ออกได้ยังไง ก็คือฝั่งนั้นมีโอกาสตายสูงเหมือนกัน ถ้าใครได้ตัวละครเหล่านี้ในอีเวนต์แล้วเอามาเล่นกันนะ โห โอกาสตายกันค่อนข้างเยอะอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโบนัสเกม ก็อ่านรายละเอียดเอาได้นะครับ รางวัลล็อกอินก็ดังนี้ ก็อัพจี้ A A บวก S ก็จะได้จี้ แห่งแสงสว่าง ส่วนอัพ S บวกก็จะได้จี้แห่งแสงสว่างเหนือธรรมชาติฟรีแค่ครั้งเดียวนะครับ อัพการ์ดเต็มก็จะได้ซันลี่ อัพการ์ด S ได้ซันลี่ S แค่ครั้งเดียว แต่ A กับ A บวกได้ทุกครั้ง อ่า ลดราคาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปในเกมแล้วก็มาลองสุ่มกันดูนะ ว่าเราจะมีดวงได้อะไรหรือเปล่าเนาะ โอเคครับ ก็มาอยู่กันในเกมแล้ว ก็มีเพชรอยู่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เพชร ก็เห็นเขาว่ามันเป็น เลขที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โอเค มาลองสุ่มกันนะครับ ก็ ไม่รู้จะสุ่มหมดดีหรือเปล่า ก็ดูแล้วกันถ้าโอเค มีโอกาสได้ดีก็ อาจจะสุ่มให้หมด แต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วก็จะพอเหลือเวทเหลือเพชรไว้ทำอีเวนต์หน้าดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคมาลองสุ่มกันเลยโดยการที่จะใช้ อ่ะซูเปอร์แจ็คพอต อันไหนแจ็คพอตสิบเพชรนะมันไม่เห็นมีให้เลือกเลยอ่ะ มันมีแต่ทั่วไป แล้วก็ซูเปอร์แจ็คพอตแล้วก็เป็นแจ็คพอตเลย เออเป็นซูเปอร์แจ็คพอตเลยก็ลองใช้ยี่สิบห้ากุญแจ อืม เอาสีอะไรดีอะสีเขียวเนาะ อู้ห้าสิบเพชรก็โอเคครับ มาดูเราจะเริ่มใช้สุ่มละห้าสิบเพชรแรกมาเอากันเลยห้าสิบเพชรแรกขวาลายซ้ายดี ขวาลายซ้ายดีเอาขวาเนาะ โอ้ย ขวาลายซ้ายดี ที่หลังก็ให้เชื่อตามคำโบราณนะครับ อย่าแบบเชื่อใจตัวเองมากอะไรประมาณนี้ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะแบบ เอิมได้ห้าหมื่นทองต่ำสุดมาแบบผมอย่างเงี้ย อ่ะห้าสิบเพชรที่สอง เอาเอาอะไรดีอ่ะเมื่อกี้มันออกไปฝั่งนี้แล้วว่ามันจะออกฝั่งเดิมอีกหรือเปล่าวะ ลองตรงกลางดูเนาะ อู้ โอเคครับได้จี้แสงแลนด์มาร์ค โอเคคุ้มอยู่คุ้มอยู่ห้าสิบเพชรคุ้มอยู่ ลงมา อยากได้แบบพวกไปสุ่มหาแปลนคอนโดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาเอาเอาซ้ายเนาะเมื่อกี้ซ้ายมันออกมาตั้งสิบล้านทองอะ เผื่อรอบนี้มันจะออกอีกโอ้โหเหรียญทองแดงโอ้โห โอเคครับเหรียญทองแดงเอาไปฟิก ไม่มีโอกาสได้แปลนคอนโด ไม่มีโอกาสได้อะไรที่อยากได้เลยในเหรียญทองแดง อามาขวาครับห้าสิบเพชร โอ้โห โอเคครับก็ห้าสิบเพชรเหลืออีกกี่เพชรเนี่ยเอาตรงกลางเนาะ เอาได้โอ้โหสามพันเพชร เฮ้ยอู้ถ้าแบบเหมือนซ้ายจะออกดีเนาะโอเค เหลืออีกกี่เพชรเนี่ยได้อีกสามครั้งครับอีกสามครั้ง สามครั้งเนี่ยขออะไรดีๆสักน้อยหนึ่งเนาะ วิได้เหรียญเงินเหรียญเงินก็โอเคนะครับมีตัวละครที่ ดีๆเยอะอยู่ อ่ะครั้งที่สอง ตรงกลางครับเจ็ดสิบเพชร โหหลุมดำ อ่ะ ขอเชื่อใจตัวเองแล้วกันเนาะ เอาสีน้ำเงินครับ โอเค อู้ผมว่า มีเพชรหาเพชรจากไหนได้อีกปะเนี่ย จะสุ่มให้หมดดีปะเนี่ย สุ่มหมดเลยปะ ถ้ารับเพชรมาก็ สองร้อยเพชร ได้อีกสี่ครั้ง สุ่มดีปะ เก็บไว้เนาะ <laughs> หรือว่าจะสุ่มดีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้เก็บไว้ตัดสินใจเองแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราลองมาเอาวัตถุดิบของอีเวนต์เนี่ยไปรวมกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรมั่ง เมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างนะ เสียดายอ่ะ เสียดายสิบล้านทองเมื่อกี้มากอ่ะ ถ้าเชื่อใจตัวเอง ถ้าเชื่อคำโบราณสิไม่ได้เชื่อใจตัวเองแบบ กดซ้ายไปอย่างเงี้ย โอ้โห อาจจะได้สิบล้านทองดูเป็นเศรษฐีขึ้นมาทันตาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไร ไม่ใช่ อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ นี่ ได้เหรียญเงินมา อันนี้ตัวสุ่มออฟ ได้ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะ ถ้าไม่ดวงซวยไปได้ห้าหมื่นทองจริงๆอ่ะ ก็โอเคคุ้มกับห้าสิบเพชรอยู่ ในรอบนี้นะ ขอเหรียญทองแดง อู้เหรียญเงินก็โอเคครับ เหรียญเงิน พอได้อยู่ มีตุ๊กตาหมีกอบลินอยู่ อยากได้ อยากได้ อันนี้คืออะไร รางวัลเข้าร่วมแพ็กเกจ S บวกสุดฮิต อ๋อ ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เทพีมิว ไอเนี้ย ไอที่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับอีเวนต์นะ อันนี้คือไอที่ล็อกอินอะ แล้วมันก็จะสะสมมาเรื่อยๆว่าเราจะได้อะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค ได้เอาไว้มาตีบวกพอดีเลย อ่ะ มาลอง มีอัพ เงินไม่พออัพแน่เลยอ่ะ เงินมีแปดแสน ไหนจะ จี้กับการ์ดอีก โอ้โห ไม่พอ ไม่พอ ขอลองเหรียญกัน อ้าว เวนแล้วไง แล้ว แล้วก็ดันไม่มีจี้ A ถึง A บวกด้วยอ่ะ มาเปิดกล่องนี้อีก ต้องเอา A บวกไปอัพ A อ่ะ คิดดูดิ อนาถขนาดไหนอ่ะ ก็คือไม่อยากเสียเงินหมื่นหนึ่งไปสุ่มไง <laughs> ถ้าเสียเงินหมื่นหนึ่งไปสุ่มอย่างเงี้ย มันเดี๋ยวมันจะไม่พอไว้ไปอัพการ์ดอะ <laughs> เราเอาแล้วไงไม่มี A อีก โอ้โห ตายห่าแล้ว สุ่ม อ๋อ ยังพอมีอยู่ อ่ะ ยังพอมี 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 A ให้ถูๆไถๆอยู่ มีอีกอันนึงไหมเนี่ย ครบสี่ชิ้นเนี่ย อู้ ครบอยู่ครับ ครบอยู่ อันนี้กล่องพรีเมียม เก็บไว้ เก็บไว้ เอามาเปิดเผลอกด อ่ะ เดี๋ยวลองไปอัปเกรดดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ติดทีเดียวห้าครั้งไปเลย ติดอยู่แล้วแหละ ยังไงมันก็ต้องติด ในนี้เราอยากได้ตุ๊กตาหมีกอบลินมากที่สุดนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ตุ๊กตาหมีกอบลินหรือเปล่า โอเค ไอเหรียญทองแดงอ่ะ เราไม่ค่อยมีอะไรที่เราอยากได้เลยอ่ะ มัน พวกนั้นเรามีแล้วไง เราก็เลยไม่ค่อยอยากจะอัพมันเท่าไหร่ไอเหรียญทองแดงเนี่ย ถ้าใครไม่มีก็สามารถอัพได้นะ เพราะมันว่ามันมีของดีอยู่สองอย่าง ก็คือที่มันเอามาใช้ประโยชน์ได้บ่อยๆนะ ไม่ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ย โอเคมา เนี่ย อ่ะ สามอย่างอ่ะ สองอย่างก็ได้ แกนแม่เหล็กรีโมทกับตุ๊กตาหมีกอบลิน ไม่เอาอีหมัดแมวเหมียวคิตตันนะ ขอร้อง เชิญออกไปจากชีวิตกูสักที อีหมัดแมวเหมียว เอื่อมแล้ว พอแล้ว เอียนแล้ว เบื่อแล้ว เอาไปอัปเกรดก็แล้ว อย่ามาอีกเลยเนาะ ขอร้องแหละ อืม ก็ไม่ได้ใช้เลย อันเก่าก็ยังกองอยู่อย่างนั้น ส่วน ออฟเดี๋ยว มันเป็นออฟอะไรนะ สร้างแลนด์มาร์ค เนี่ยมันเป็นรูปอันเนี้ยเป็นสร้างแลนด์มาร์คสุ่มสองสี่แปดใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราลองเอาไปรวมกับอะไรดีอะ ที่เราใช้อะอ่ะแปนอันนี้เดี๋ยวค่อยตีบวกเจ็ดโอเคแปนลองอ่ะเดี๋ยวออฟค่อยมาตัดสินใจดีที่หลังแล้วกันเนาะ ขอโทษด้วยละกันนะครับ ที่ไม่ได้รวมให้ดู เพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ก็เดี๋ยวเอ้ยมันมีการ์ดอยู่นี่ หาการ์ดก่อนการ์ด อ่ะ มาลองดูการ์ดตัวละครกันบ้างครับ อยู่ไหนนะการ์ดตัวละครจำได้ว่าเราได้มาหนึ่งชิ้น นี่ปะ อันนี้รางวัลเปิดลูกบาศก์ เปิดเปิดแม่งไปเหอะ อ่ะ อยู่ไหนเนี่ย ตามหาอยู่เนี่ย ก็จำได้ว่าได้มา เอ้า มันหายไปไหนอะ ก็นี่คิดว่านี่ได้นะ มันได้การ์ดมาด้วยไม่ใช่หรอ ที่เราสุ่มไปเมื่อกี้ เฮ้ย นี่คิดว่านี่ได้การ์ดมาด้วยนะ อ้าว หรือว่าไม่ได้ เฮ้ย หรือว่าเราเบลอร์วะ อืม เฮ้ย อ๋อนี่ไง อ๋อ มันจะมาเป็นการ์ดแบบนี้เลย โอ้โห เราก็ไปหาในกล่องจดหมายมาตั้งนาน โอเค เรามาอัปเกรดกันเลยครับ ว่าเราจะได้อะไร ว่าเราจะได้อะไรอยู่ไหนล่ะเนี่ย อ่ะ นี่อีเวนท์ที่แล้วที่ทำทำไปแล้วไม่ได้ก็เออ มันก็มีประโยชน์ตอนนี้แหละ โอเค อ่ะก็เดี๋ยวเราลองมาลุ้นอัพเสร็จก็จะได้ดูว่าเราจะได้หรือเปล่านะ ถ้าได้ของดีจากอีเวนต์นี้ถือว่าคุ้มมากๆ แต่ถ้าดวงซวยก็ ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ล่มจมมากๆเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นดาบสองคมได้ เหมือนกันอีเวนต์นี้ มาโอเค เงินก็จะหมด ถ้าเมื่อกี้ได้สิบล้านทองนะ จะดีใจมากเลยอะ ไม่น่าแบบ พูดแล้วเจ็บใจอะ ไม่น่าแบบมือบอลเลยเนาะ เชื่อขวาร้ายซ้ายดีตั้งแต่แรกก็จบละ มีเงินใช้สิบล้านละ เป็นเศรษฐีในเกมนี้ไปอีกนานเลยเนี่ย สิบล้านนั่นน่ะ อ่ะ มันจะได้อะไรเนาะ โห ถอดใจเลยอะ โอ้ เจ๊ง ได้เทพีสกูมาก็คือถ้าใครอยากได้ตัวละครดีๆมากๆก็มีสุ่มได้เหรียญทองแดงอะถึงจะมีโอกาสได้ตัวละครดีๆเยอะสุด ถ้าได้แบบ เงินกับทองแดงมาแล้วเนี้ยโอกาสก็จะ drop ตามระดับเหรียญนั่นแหละ อืม โอเคครับ ก็มีเต่าเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็ไปอัพกันได้ เต่าเก่าก็ ยังใช้ได้อยู่ แต่ก็คีย์คู่ก็ลดเหลือน้อยลง ก็ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าฝากกดถูก เอ้ยไม่ใช่ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจแล้วกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย